Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับ เอส เอ Most นะคะและนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องของกระเป๋าแบรนด์เนมอีกเช่นเคยค่ะ แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยก็สงสัยว่าแบบเออเป็นมือใหม่นะอยากจะเล่นกระเป๋าแบรนด์เนมอยากจะถือกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ แต่ไม่รู้ว่ากระเป๋าแบรนด์เนมจริงๆแล้วเนี่ยราคาเริ่มต้นเขาเนี่ยเริ่มต้นที่ราคาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ต้องซื้อกระเป๋าแบบไหนแบรนด์ระดับไหนถึงจะเรียกเขาได้ว่าเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมได้นะคะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่า ต้องบอกว่าวันนี้ก็เป็นการคุยเหมือนแบบเมาส์เมาส์กันแล้วกันเนาะเหมือนแบบเป็นแชร์ความคิดเห็นส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับอาชีพที่ตัวเองทำอยู่นะ มันเป็นเพียงแค่แบบมุมมองของตัวโมสเองเท่านั้นนะคะสำหรับโมสแล้วค่ะโมสมองว่าตัวกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ ก็จริงๆแล้วมันมีหลายแบรนด์นะ ถ้าถามว่าแบบไหนเรียกว่ากระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ยก็ทุกใบมันก็เป็นแบรนด์ของตัวเองนะคะ แต่เพียงแต่ว่าถ้าถามว่าแบรนด์ไหนเป็นแบรนด์ระดับไหนนะคะ อันนี้เนี่ยตอบได้ง่ายกว่าแน่นอนค่ะ เพราะว่าแบรนด์ต่างๆนะคะก็จะมีแยกออกไปอีกนะคะ ว่าเป็นแบบว่าอันนี้เป็น street brand นะคะ อันนี้เป็น high end อันนี้เป็น luxury brand นะคะ ก็แยกกันไปตามลำดับนะคะ แต่ว่าสำหรับมดเนี่ยกระเป๋าที่แบบเห็นแล้วรู้สึกว่าแบบเอออันนี้มันเป็นแบรนด์เนมนะ ก็จะเป็นแบรนด์ที่อยู่ในระดับที่แบบเกินมาจาก street brand ขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ อย่างเช่นพวก street brand ก็จะเป็นพวกแบบกระเป๋า Guess นะคะ หรือว่า ซี เค เนี่ย อันเนี้ยพวกนี้ก็จะเป็นอยู่ในกลุ่มของแบบ street brand นะคะ หรือว่าจะเป็นพวกแบบเอ่อมีแบรนด์อะไรอีกนะทุกคนช่วยกันคิดหน่อย ใครที่คิดได้ว่าแบบ street brand เนี่ยมันมีแบรนด์อะไรอีกบ้างนะคะ คอมเมนต์บอกกันด้านล่างหน่อยนะคะ แล้วก็แบรนด์ที่มันอยู่ถัดขึ้นมาจากแบรนด์พวกนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกแบบ Gucci นะคะ Louis Vuitton นะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบเอ่อ luxury brand นะคะ แต่ว่าส่วนตัว Most เนี่ยรู้สึกว่ามันเป็น luxury brand ที่ยังมีความคาบเกี่ยวกับความที่เป็นแบบ street brand อยู่ เพราะว่าการที่แบบปล่อยสินค้าของเขาเนี่ยแน่นอนว่ามันปล่อยออกมาเป็นซีซั่นนะคะ ตามแบบแนวของแบรนด์เนม luxury brand เลย แต่ว่าตัวสไตล์ต่างๆเนี่ยมันก็ยังมีความที่แบบดูเป็นความ street มากกว่า ไม่ได้ไม่ได้ดูเหมือนแบบว่าเข้าถึงยากหรือว่าอะไรขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตง่ายๆก็คือแบรนด์เหล่านี้เนี่ยเขาก็จะมีกระเป๋าที่แบบเปลี่ยนออกมาในทุกๆซีซั่นนะคะ แต่ว่าแบรนด์ที่มันแบบเกินไปกว่านี้ที่เป็นแบบ luxury brand จริงๆเลยเนี่ยมดจะนับเป็นพวกแบบเอ่อแบรนด์ Hermes นะคะ หรือว่าเป็น Chanel Dior นะคะ อันนี้เนี่ยส่วนตัวมดจะรู้สึกว่าเอออันนี้เป็น luxury brand จริงๆ เพราะว่าเข้าถึงได้ยาก กระเป๋าแต่ละใบเนี่ยเริ่มต้นที่ราคา หนึ่งแสน ไปแล้วค่ะทุกคน จะมีน้อยใบมากเลยที่แบบว่าเริ่มต้นที่ราคาแบบ เก้าหมื่น ต้นๆ แปดหมื่น ไปปลายอะไรอย่างเงี้ยหาได้ยากมากค่ะ ถ้าเป็นกระเป๋านะไม่ใช่แบบ small leather goods หรืออะไรนะคะ ถ้าเป็นกระเป๋าเลยจริงๆเนี่ยราคาเริ่มต้นส่วนใหญ่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเริ่มต้นที่ หนึ่งแสน ขึ้นไปค่ะนี่พูดในหน่วยหลักบาทนะ เพียงแต่ว่าในแบรนด์ที่มันแบบถัดลงมาอย่างที่โมสได้พูดไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะ พวก Gucci พวก Louis Vuitton อย่างเงี้ย คุณกำเงินหลักหมื่นไปเนี่ยเข้าไปในแบรนด์เนี่ยคุณก็สามารถซื้อกระเป๋าได้แล้ว ก็เลยรู้สึกว่าแบบ ความ Luxury นะคะ หรือว่าความที่แบบเข้าถึงเนี่ยมันไม่ได้ยากเท่ากับแบรนด์ต่างๆ ที่กล่าวไปพวก Hermes อะไรพวกเนี้ยเอ่อแบรนด์พวกนี้ค่ะเขาต้องมีการแบบ build up นะคะพวก ความสัมพันธ์ relationship กับ sales associate นะคะ คือไม่ใช่แค่แบบว่าเดินเข้าไปมีเงินแล้วก็ซื้อได้เลย เช่น Dior เนี่ยหลังๆเนี่ยการที่จะซื้อกระเป๋าที่เป็นลาย oblique เนี่ยก็ไม่ได้ง่ายแล้วเหมือนกันนะคะทุกคน เพราะว่าของเนี่ยมีน้อยนะคะ ไม่ได้ผลิตมาเยอะเหมือนก่อนหน้านี้นะคะ ของเนี่ยก็จะมีความแบบ limited มากขึ้นจำนวนจำกัดมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าที่สนใจมี สอง ทางเลือกค่ะ คุณอาจจะลง waiting list เอาไว้ก็ได้นะคะ waiting list เนี่ยก็คือการลงรายชื่อเอาไว้ค่ะ ถ้าเกิดว่าทางช็อปได้รับกระเป๋าแล้วนะคะ เขาก็จะมีการติดต่อคุณไป แต่ว่ามันก็จะเรียงลำดับกันไปนะคะ แล้วแต่ว่าใครเนี่ยลงก่อนแล้วก็ได้ก่อนอย่างเงี้ย first come first serve นะคะทุกคน แล้วนอกจากนั้นค่ะก็จะมีการที่แบบคอย build up relationship นะคะกับ sales associate พวกนี้ค่ะก็จะเป็นการที่แบบว่าบางทีเนี่ยโมสถ้ามีความสัมพันธ์อันดีที่แบบดีมากๆกับลูกค้านะคะรู้สึกว่าลูกค้าคนนี้เนี่ยต้อง keep ไว้ให้ดีๆเลย แล้วก็เป็นลูกค้าที่ทรงคุณค่ามี value อย่างเงี้ยนะคะ เวลาที่เขาอยากได้กระเป๋าอะไรที่มันหายากเนี่ย แทนที่โมสจะรอใช่ไหมคะว่าจะได้รับกระเป๋าเลย วันไหนนะคะรอให้แบบปารีสส่งมาของเติมสต็อกเมื่อไหร่อะไรยังไง ก็อาจจะทำการแบบติดต่อกับทางช็อปอื่นๆ เพื่อให้เขาทำการแบบ transfer กระเป๋ามาให้ลูกค้าของเราจะได้รับเร็วขึ้น อันนี้ก็จะเป็นการที่คุณสามารถ build up relationship นะคะกับ sales associate ที่คุณใช้บริการอยู่ได้ทำให้เหมือนแบบเป็น trick เล็กๆ ให้ได้กระเป๋าที่คุณอยากจะได้ได้ง่ายขึ้นแล้วก็รวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ อย่างเช่น Hermes ก็เหมือนกันใช่ไหมคะ ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วนะว่า Hermes เนี่ยเดินเข้าไปอยากได้ Birkin นะคะ อยากได้ Kelly นะคะ ต้องบอกว่าไม่มีทางเป็นไปได้เลย แทบจะแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยมันยากมาก นอกจากว่าคุณจะต้องแบบซื้อของเขาแบบเป็นตามลำดับขั้นตอนแล้วนะคะ ว่าต้องซื้ออะไรเท่าไหร่ยังไง ยอดถึงเท่าไหร่ถึงจะได้กระเป๋านะคะ ก็ยังต้อง build up relationship ด้วย ปกติแล้วเนี่ย เอส เอ จะต้องเป็นคนดูแลลูกค้าใช่ไหมคะ ว่าลูกค้าเนี่ยอยากได้อะไรคอยเสิร์ฟคอยเติมคอยแบบดูแลใช่ไหมคะว่าเขาเนี่ยขาดตกบกพร่องอะไรไหมมีอะไรที่ตามหาไหมเราช่วยเขาตามหาไหมแต่ของ Hermes เนี่ยแทบจะแบบตรงกันข้ามเลยค่ะ โดยส่วนตัวเนี่ยในฐานะลูกค้าของ Hermes นะคะเคยเดินเข้าไปในช็อปครั้งหนึ่งแล้วก็มองหากระเป๋ารุ่นที่อยากได้นะคะไม่ใช่รุ่นแบบ Hermes Birkin Kelly แบบรุ่นดังอย่างนั้นด้วยนะ เป็นรุ่นที่แบบดังอยู่เหมือนกัน แต่ว่าก็ยังถือว่าหาแบบหายากสีที่อยากได้หนังที่อยากได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เดินเข้าไปถามแล้วก็รู้สึกว่าการรับบริการเนี่ยได้รับบริการจากที่ Hermes เนี่ยครั้งแรกเนี่ยก็ไม่ได้ประทับใจขนาดนั้นรู้สึกว่าทำได้ดีกว่านี้ค่ะทุกคน ด้วยความที่ตัวเราเองเป็น sales associate ด้วยแหละ มันทำให้เราอาจจะคาดหวังมากเกินไป มาตรฐานเราอาจจะสูงเกินไปนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราบริการลูกค้าเนี่ยเรารู้สึกว่าเราทำได้เท่านี้มันทำได้อะมันไปถึงได้อะแล้วเวลาเราเดินเข้าไปใช่ไหมคะ ด้วยความที่เราเป็นลูกค้าใหม่ด้วยมั้งคะแล้วก็ไม่ได้มีแบบ relationship ไม่ได้รู้จักใคร ไม่ได้รู้จัก เอส เอ ด้านในใช่ไหมเข้าไปก็คือดุ่มๆ walk in เข้าไปเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ไปถาม ก็รู้สึกว่าแบบเหมือนต้องเดินไปหา เอส เอ เองอะต้องแบบคอยกวาดตามองว่าใครว่างหรือเปล่าแล้วก็เดินไปถามเขาเองแทนที่จะเป็นแบบ เอส เอ เนี่ยมองแล้วก็มองเราใช่ไหมคะว่าแบบเราต้องการการบริการไหมอะไรยังไงไหมอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่ามันเข้าถึงได้ยากมากจริงๆแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยโมสรู้สึกว่าถ้าเราไม่ใช่แบบแฟนพันธุ์แท้จริงๆเนี่ยก็อาจจะแบบเก็บไว้ก่อนเพราะส่วนตัวเนี่ยซื้อกระเป๋าแล้วก็อยากจะได้รับบริการที่มันดีเพราะว่ากระเป๋าทุกใบเนี่ยที่ซื้อไว้ที่เก็บไว้แล้วก็ตัดสินใจที่จะไม่ขายต่อส่วนใหญ่จะเป็นกระเป๋าที่มีความทรงจำดีๆกับเราทั้งนั้นเลยนะคะก็จะไม่เน้นกระเป๋าที่แบบราคาแพงหายากอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่จะเน้นพวกแบบเออไปเที่ยวที่นี่ซื้อใบนี้มานะพนักงานบริการดีได้นู่นได้นี่แล้วก็เวลาขาดตกบกพร่องนะคะเขาแบบบริการเราดีอันนี้ก็จะเป็นใบที่เก็บไว้เพราะว่ามี memory ดีๆกับกระเป๋าใบนั้นนั่นเองโอเค วนกลับมาที่คำถามที่ว่ากระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ยหนึ่งใบใบแบบไหนจะเรียกเขาว่าแบรนด์เนมได้บ้าง street brand เนี่ยโมสก็รู้สึกว่าเป็นแบรนด์เนมนะแต่ว่าถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ยเทียบเทียบกันแล้วก็จะเป็นแบบแบรนด์ลินใช่ไหมคะ แอล วาย เอ็น น่ะแบรนด์นั้นอ่ะก็รู้สึกว่ามันเป็นแบรนด์เนมเหมือนกันนะแต่เป็นแบบแบรนด์ไทยก็อาจจะเป็นแบบอีกกลุ่มนึงแต่ถ้าถามว่าส่วนตัวโมสเรียกว่าแบรนด์เนมไหมโมสก็เรียกว่าแบรนด์เนมนะคะเพราะว่าก็มันเป็นแบรนด์อะเนาะเป็นชื่อของเขาอะเราก็สามารถเรียกได้แต่ถามว่าเป็นแบรนด์เนมอยู่ในแบบระดับไหนขั้นไหนอะไรไงก็คิดว่าอาจจะจัดอยู่ในราวๆของความเป็น street brand นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้สังเกตกันว่าแบรนด์ไหนอยู่ในที่แบบระดับ haute couture หรือว่าระดับที่แบบเข้าถึงได้ยากไหมระดับสูงไหมอะไรเงี้ยลูกค้าต่างระดับกันอะไรยังไงเนี่ยก็ให้ดูที่กระเป๋าค่ะแบรนด์ที่ใหญ่ๆเนี่ยแล้วก็คงความที่แบบอยู่มานานอย่างเงี้ยเขาจะมีกระเป๋ารุ่นหลักๆเลยเนี่ยประมาณแบบ สองสาม รุ่นที่แบบคุณสามารถเดินเข้าไปแล้วก็เจอได้ไม่ว่าจะแบบกี่สิบปีกี่ยี่สิบปีสามสิบปีอะไรเงี้ยเดินเข้าไปก็จะเจอกระเป๋ารุ่นนั้นๆอยู่ในช็อปอย่างเช่น Dior ของเราเนี่ยก็จะมีรุ่น Lady Dior ใช่ไหมคะ Lady Dior เนี่ยคุณสามารถซื้อแล้วก็หมดกังวลไปได้เลยว่ามันจะตกเทรนด์ไหมมันจะอะไรไหมนะคะซื้อแล้วก็ใช้ไปยาวๆได้เลยนอกจากว่าใช้ไปได้ในระยะยาวแล้วใช่ไหมยังส่งต่อให้ลูกให้หลานได้ด้วยเพราะว่าต่อให้เป็นรุ่นลูกรุ่นหลานนะคะกระเป๋าก็ยังคงอยู่ในช็อปก็ยังไม่ได้มีการตกรุ่นนะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งแบรนด์หรือว่าอีกหนึ่ง การที่แบบจะซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ยแล้วมอสก็อยากจะแนะนำว่าดูแบบไหนให้มันคุ้มดูแบบไหนให้มันรู้สึกว่าเออใช้ได้นานจริงๆเนี่ยก็ให้ดูว่าแบรนด์ไหนมีรุ่นที่แบบเขามีความคงความประวัติศาสตร์ยาวนานแล้วก็ในอีก ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีด้านข้างหน้าเนี่ยมันจะไม่ตกรุ่นแน่นอนก็ให้เลือกเป็นแบรนด์นั้นไปแน่นอนว่าคุณอาจจะต้องจ่ายแพงกว่านิดหน่อย แต่คุณค่าที่ได้กลับมาเนี่ยมันคุ้มแน่นอนค่ะแล้วถ้าถามว่ากระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ยนะคะจะมีราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ของโมสเนี่ยใบที่ถูกที่สุดเลยนะก็จะเป็นของ Guess เป็นใบเล็กๆนะคะราคาแค่แบบไม่กี่พันอะหลักพันจำได้ว่าซื้อมาแค่แบบเออสองพันกว่าบาทเท่านั้นเองนะถ้าตีเป็นเงินไทยนะคะก็ราคาประมาณนั้นเลยแล้วสำหรับทุกคนเลยคะกระเป๋าที่คุณมีอยู่เนี่ยเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมถ้าเกิดว่าเป็นความคิดเห็นของคุณเนี่ยคุณคิดว่ากระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ยมันควรจะมีลักษณะอย่างไร แล้วกระเป๋าแบรนด์เนมที่คุณมีอยู่เนี่ยที่คุณเรียกเขาว่ากระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ยมีราคาถูกที่สุดเท่าไหร่คะที่คุณครอบครองอยู่แชร์ความคิดเห็นกันมาได้นะคะที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยนะเดี๋ยวโมสจะไปอ่านแล้วก็ไปตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนเลยค่ะใครที่อยากให้โมสมาแชร์หรือว่ามาเมาส์กันเรื่องราวแบบนี้อีกนะคะก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะคะโมสจะได้รู้ว่าโอเคทุกคนชอบดูคลิปประมาณนี้กันนะโมสจะได้มาแบบเออทำอีกนะคะมาแชร์ความรู้กันอีกมานั่งเมาส์นั่งมอยกันอีกอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าใครที่ไม่อยากพลาดนะคะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะเกี่ยวกับแบรนด์เนมบางทีโมสก็มีการนำเสนอนะวิธีการดูแลกระเป๋าวิธีการเข้าช็อปแบรนด์เนมถ้าคุณเป็นมือใหม่นะคะหรือว่าถ้าคุณเป็นมือฉมังแล้วทำยังไงให้แบบได้ของจากร้านแบรนด์เนมนะคะได้แบบของ gift shop หรือว่าของที่เป็น premium gift จากร้านแบรนด์เนมต้องทำยังไงไปหาที่ไหนก็มีเคล็ดลับมาบอกกันอยู่เรื่อยๆค่ะแต่ว่าถ้าคุณไม่อยากพลาดค่ะอย่าลืมที่จะกด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะแล้วคลิปต่อไปเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกค่ะวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย adios.